ผู้ว่าการท่องเที่ยวอยากได้ ‘ตำรวจจีน ตรวจรักษากฎหมายไทยเพราะอะไร โดยพันตำรวจเอกวิรุตม์ ศิริสวัสดิบุตร เมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวฮือฮาเรื่องผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนางฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อหลังเข้าหารือกับนายกรัฐมนตรีและผู้ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องปัญหาการท่องเที่ยวว่ามีแผนจะนำ ‘ตำรวจจีน เข้ามาเป็นสายตรวจพิเศษในเขตท่องเที่ยวเมืองใหญ่หลายแห่งเนื่องจากเห็นว่าชาวจีนมีพฤติกรรมทำผิดกฎหมายจะกลัว ‘ตำรวจจีน มากกว่า ‘ตำรวจไทย ถ้าให้มาช่วยเป็นสายตรวจรักษากฎหมายในบางพื้นที่จะทำให้นักท่องเที่ยวจีนมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมากกว่าปัจจุบันการแถลงข่าวด้วยถ้อยคำที่ชัดเจนในประเด็นดังกล่าวมีผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางและนายพลตำรวจอีกคนหนึ่งยืนให้กำลังใจอยู่ข้างๆแต่หลังจากมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เซ็งแซ่และหลายฝ่ายมองว่าทำไม่ได้และไม่ควรทำเพราะเป็นเรื่องเสียหายและกระทบอธิปไตยของชาติทำให้ความคิดนี้เป็นอันต้องระงับไปขณะนี้นางฐาปนีจึงได้กลายเป็นแพะรับบาปและอยู่ในอาการน้ำท่วมปากถูกผู้คนต่อว่าเธอน่าจะพูดมั่วพูดเอาเองอย่างไร้เดียงสาเพราะนายเศรษฐานายกรัฐมนตรีก็ปฏิเสธทันทีที่ถูกวิจารณ์ว่าไม่เคยพูดหรือมีใครในรัฐบาลมีความคิดพิสดารเช่นนั้นกันแต่อย่างใดแต่ก็น่าแปลกใจที่ไม่เห็นมีใครสั่งให้เธอเขียนรายงานชี้แจงเพื่อพิจารณาโทษทัณฑ์หรือแม้แต่มีคำพูดตำหนิความคิดอุตริที่เป็นไปไม่ได้สร้างความเสียหายต่อรัฐบาลอย่างไรก็ตามแม้แผนการนี้จะตกไปแต่คนไทยจำนวนไม่น้อยก็ตั้งคำถามว่าแล้วเหตุใดผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจึงมีความคิดเช่นนี้ประเทศไทยมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของนักท่องเที่ยวจีนถึงขนาดที่รัฐบาลไทยจัดการตามกฎหมายไม่ได้หรือชาวจีนส่วนใหญ่เขาไม่ไว้วางใจตำรวจไทยน่าเสียดายที่นางฐาปนีไม่ได้อธิบายต่อไปว่าทำไมพวกจีนคนร้ายจึงไม่กลัวตำรวจผู้รักษากฎหมายไทยไม่ว่าจะมีอำนาจมากแค่ไหนมีอีกสารพัดหน่วยเท่าใดพวกจีนดำจีนเทาเขาก็ไม่ได้กลัวเกรงอะไรโดยเฉพาะตำรวจท่องเที่ยวที่ตำรวจผู้ใหญ่คุยกันขโมงโฉงเฉงว่ามีความพร้อมในการรักษาความปลอดภัยให้นักท่องเที่ยวทุกชาติทุกภาษาแต่การรักษากฎหมายรักษาความสงบเรียบร้อยแท้จริงพวกเขาทำไม่ได้เพราะไม่มีอำนาจสอบสวนดำเนินคดีกับคนร้ายทั้งไทยและชาวต่างชาติใดแม้แต่คนเดียวคำถามที่นายกรัฐมนตรีควรตอบประชาชนก็คือแม้รัฐบาลจะควบคุมให้ตำรวจไทยปฏิบัติหน้าที่กันด้วยความสุจริตและมีประสิทธิภาพอย่างแท้จริงเพื่อให้เป็นกริ่งเกรงของพวกจีนเทาและจีนดำที่เข้ามากระทำผิดกฎหมายในดินแดนไทยไม่ว่าจะเป็นการกรรโชกทรัพย์หรือจับคนจีนด้วยกันเรียกค่าไถ่การตั้งแก๊งฉ้อโกงออนไลน์ซึ่งมีอยู่มากมายในขณะนี้ได้อย่างไร และท่านทราบหรือยังว่าพวกใดพวกจีนเทาและจีนดำจึงไม่กลัวตำรวจไทยแต่กลัวตำรวจจีนมากกว่าตามที่ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้ชี้แจงความจำเป็นที่ต้องคิดนำเข้านำตรวจรักษากฎหมายในบางพื้นที่เช่นนี้ความคิดนางฐาปนีย์คงไม่ได้มีขึ้นอย่างเลื่อนลอยโดยไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นก่อนอย่างแน่นอนแต่เป็นธรรมชาติของผู้มีอำนาจประเทศไทยที่จะไม่ยอมรับปัญหาใดๆที่อยู่ในความรับผิดชอบของตนกันง่ายๆทุกคนพยายามบ่ายเบี่ยงไปมาพูดจาวกวนว่าประเทศไทยไม่ได้มีปัญหาการรักษากฎหมายและความไม่ปลอดภัยอะไรบางกรณีเป็นเรื่องที่บางฝ่ายเข้าใจผิดและได้พูดคุยกันเรียบร้อยแล้วต่อไปจะทำงานร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ไม่มีการขัดแย้งแต่อย่างใดเหมือนกรณีผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ที่ให้สัมภาษณ์เรื่องกรมการปกครองไปจับสถานบันเทิงเถื่อนในเขตอำเภอเมืองแทนตำรวจผู้รับผิดชอบสารพัดหน่วยว่าได้ร่วมกันกับตำรวจในการตรวจตราจับกุมมีการร่วมกันเป็นอย่างดีไม่มีใครรับสวยหรือบกพร่องต่อหน้าที่ต้องมีการลงโทษหรือแม้แต่สั่งย้ายให้พ้นจากพื้นที่อะไรพฤติกรรมของนักการเมืองผู้มีอำนาจและข้าราชการเช่นนี้ส่งผลทำให้ปัญหาสารพัดในประเทศไทยถูกหมกและปกปิดเอาไว้ไม่ได้ถูกแก้ไขจัดการอย่างทันท่วงทีรวมทั้งทำให้ไม่มีความคิดในการปฏิรูปหรือแม้แต่สังคายนาอะไรปัญหาเรื่องคนจีนเข้ามาเที่ยวไทยแล้วไม่ได้รับความปลอดภัยเพราะถูกคนจีนเทาคอยรีดไถหรือจับตัวเรียกค่าไถ่แม้กระทั่งภัยจากตำรวจผู้ใหญ่ทั้งในและนอกราชการที่อยู่เบื้องหลังแก๊งจีนเทาเหล่านี้ก็มีให้เห็นเป็นตัวอย่างอยู่มากมายไม่เช่นนั้นนายตู้ห่าวจะประกาศก้องต่อหน้าคู่ค้าอย่างอหังการว่าไม่ทำตามพูดกูยิงกฎหมายไทยทำอะไรกูไม่ได้บอกให้ดูคดีตีหัวรปภ.เผาสวนงูที่ภูเก็ตเป็นตัวอย่างมีใครทำอะไรกูได้บ้างสืบจากข่าวรายงาน
กูมีปืนไว้สั่งเลยจะแม่งไปดูภูเก็ตดิทำไมผู้รับเหมาทุกวัน เอาสั่งแล้ว มึงโมโหอย่างนี้ แล้วจับกูได้เหรอจากไอ้ยี่อ่ะมึงใครมีเงินทุกอย่างทำได้ทุกอย่างส่งให้มึงต่อไปฉันละ มีกรุงไทยได้ด้วยมีกรุงไทยติดคุกได้ด้วยใช่ไหม เล่นลูกน้องเยอะแยะใต้ดินด้วยใช่ไหม